Good afternoon students in ประถม six นะคะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะอ่าวันนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่เราได้เรียนด้วยกันนะคะในสถานการณ์ในช่วงของโควิด สิบเก้า นะคะเป็นการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะอ่าก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันใน Unit หนึ่งนะคะหรือบทที่หนึ่งนะคะครูก็จะทำการทบทวนความรู้เดิมของนักเรียนนะคะในเรื่องของ seasons and weather นะคะอ่าในส่วนของจุดประสงค์ในการเรียนในวันนี้นะคะก็คือข้อที่หนึ่งนะนักเรียนจะต้องสามารถบอกคำศัพท์และความหมายได้นะคะข้อที่สองนะคะก็คือนักเรียนจะต้องสามารถถามแล้วก็ตอบนะคะเกี่ยวกับสภาพอากาศนะแล้วก็ฤดูกาลได้ค่ะและข้อสุดท้ายค่ะนักเรียนจะต้องสามารถพูดและเขียนประโยคเกี่ยวกับสภาพอากาศและฤดูกาลได้ค่ะโอเคค่ะเรามาดูที่คำศัพท์ของเราเลยนะคะคำแรกนะ Everybody repeat after me นะคะเดี๋ยวนักเรียนพูดตามครูนะคะ Summer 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 นี่แปลว่าอะไรคะ Do you know what does summer mean in Thai? นักเรียนรู้ไหมคะว่า summer เนี่ยแปลว่าอะไรอ่าแปลว่า ช่วงฤดูร้อนใช่ไหมคะอ่าฤดูร้อนนะคะโอเค next storm storm แปลว่าอะไรคะพายุนะคะ storm แปลว่าพายุนะต่อไปค่ะ autumn autumn แปลว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะฤดูใบไม้ร่วงนะ next flood flood แปลว่าอะไรคะน้ำท่วมใช่ไหมคะคำนี้ล่ะคะ lightning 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 แปลว่าอะไรคะอ่าแปลว่าฟ้าแลบนะคะฟ้าแลบนะ ต่อไปค่ะ thunder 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 คำนี้นะคะ แปลว่าอะไรคะ แปลว่าฟ้าร้องนะคะ ครึ้มมาเลยนะคะ ฟ้าร้องนะ แตกต่างจาก lightning นะคะ lightning ก็คือฟ้าแลบนะ Winter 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 คือฤดูอะไรคะ อ่า ฤดูหนาวนะคะ Monsoon monsoon นะคะ What does monsoon mean ค่ะ แปลว่าอะไรคะ มีใครรู้บ้าง อ่า คำนี้นะคะ แปลว่ามรสุมนะคะ มรสุมนะ Drought drought แปลว่าอะไรคะคำนี้ อ่า ดูจากสภาพแล้วนะคะ แห้งแล้งใช่ไหมคะ อ่า เป็นพื้นที่แห้งแล้งนะ โอเคค่ะ Next let's study นะคะ เดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ เรามาลองเรียนกันดูนะคะ อ่า ประโยคบทสนทนานะคะ เขาให้มาว่า what ลองลองพูดตามครูนะคะ What is the weather like today? อีกครั้งนะคะ What is the weather like today? รอบนี้ยาวๆนะคะ What is the weather like today? นะคะ สภาพอากาศในวันนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ อ่า คนนี้ตอบว่า It is rainy นะคะ It is rainy หมายความว่าอะไรคะ ฝนตกนั่นเองนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ สิ่งเหล่านี้นะคะ ใช้ถามตอบในภาวะการที่เป็นช่วงไหนคะ today อ่า today แปลว่าวันนี้ใช่ไหมคะ วันนี้คือการแสดงบ่งบอกถึงช่วงเวลาของปัจจุบัน ถูกไหมคะ ถ้าช่วงเวลาปัจจุบันนะคะ เราจะพูดกันโดยใช้ is สังเกตดีๆนะคะ ประโยคแรกเราจะเป็น is นะคะ อ่า เพราะเป็น present tense ธรรมดานะคะ โอเค เรามาดูข้อแตกต่างกันค่ะ อ่า What was อ่ะ repeat after me ค่ะ What was the weather like on Monday? Again, please. What was the weather like on Monday? นะคะประโยคคำถามประโยคนี้นะคะ สามารถแปลได้ว่า สภาพอากาศนะคะ ในวันจันทร์นะคะ Monday คือวันจันทร์นะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะ What was คือผ่านมาแล้วนะคะ วันจันทร์เนี่ยผ่านมาแล้วมันไม่ใช่วันนี้ถูกต้องไหมคะ ก็เลยเป็นอดีตไปนะคะคำตอบนะคะ ก็จะต้องเป็น it was นะคะ และตามด้วยอะไรคะ สภาพอากาศนั่นเองนะคะอ่ะอย่างกรณีนี้นะคะ เขาตอบมาว่า it was hot and rainy นะคะ สภาพอากาศเนี่ยร้อนนะคะ แล้วก็มีฝนตกด้วยนะ แต่ต้องเป็นสภาพอากาศในวันไหนคะ วันจันทร์นะคะ เพราะเขาถามถึงวันจันทร์นะอ่านักเรียนลองสังเกตดีๆนะคะ โอเค next อ่า เห็นไหมคะ รูปแบบโครงสร้างก็คือ what was นะคะ ตามด้วย the weather like on นะคะ สภาพอากาศนะคะ on หลัง on จะต้องเป็นวันนะคะ หรือจะเป็น um, on this month นะคะ หรือเดือนนี้หรือว่าจะเป็น uh, on วันต่างๆนะคะ Monday Tuesday Wednesday นะคะ uh, up to you นะคะ โอเค ส่วนของวิธีการตอบนะคะ เราจะตอบได้ว่า it was นะคะ และตามด้วยสภาพอากาศนั่นเองนะคะอ่าวันนี้เราจะมาทบทวนกันง่ายๆแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราทำการทบทวนโครงสร้างของประโยคนะคะ ที่เป็นทั้ง past ปัจจุบันนะคะ แล้วก็ past อดีตแล้วนะคะ เราก็มาลองทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะอ่านักเรียนเตรียมนะคะ guess words นะคะ ที่เป็นแบบฝึกหัดนะอ่าแล้วก็ open your book on page four นะคะ เปิดไปที่หน้า สี่ นะคะ จากนั้น look at number one ดูที่ข้อที่ หนึ่งนะคะ อ่าเดี๋ยวครูจะอ่านคำสั่งให้ฟังนะคะ Read and complete the sentences นะคะเขาให้อ่านนะคะ แล้วก็เติมประโยคให้สมบูรณ์นั่นเองนะคะ มีทั้งหมด ห้า ข้อย่อยนะคะ ตัวอย่างเขาทำมาให้ดูหนึ่งข้อก็คือ number one นะคะ It rains every day in dot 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 seasons นะคะ แสดงว่าคำนี้นะคะประโยคนี้แปลได้ว่าฝนเนี่ยนะคะตกทุกวันเลยนะคะ มีฝนทุกวันเลย ฉะนั้นฤดูกาลนี้จะต้องเป็นฤดูกาลอะไรคะมรสุมหรือเป็นฤดูกาลที่ฝนตก ใช่ไหมคะ น่าจะเป็นหน้าฝนใช่ไหมคะเราก็เลยตอบ monsoon ฉะนั้นอีก number two ไปจนถึง number five นะคะ นักเรียนต้องลองทำด้วยตัวเองนะคะอ่าอันนี้ในส่วนของข้อที่หนึ่งใหญ่นะคะ และข้อที่สองใหญ่นะ เขาบอกว่า circle the odd one out นะคะ circle the odd one out นะคะ ให้วงกลมคำที่แตกต่างจากพวกนะคะ ตัวอย่างนะคะ number one เขาบอกว่า summer storm นะคะ autumn summer คืออะไรคะ ฤดูร้อนนะคะ ส่วน storm คือพายุนะคะ autumn คือใบไม้ร่วงนะ ฉะนั้นสภาพอากาศที่แตกต่างก็คือ storm เราก็ทำไมคะ วงกลมไว้นะคะ ในส่วนของข้อ สอง ย่อยและข้อ สาม ย่อยนะคะ ให้นักเรียนลองทำด้วยตนเองนั่นเองค่ะ อ่าและ number three นะคะ ข้อ สาม ใหญ่นะคะคำสั่งคือ read and write the words นะคะ ให้เราอ่านแล้วก็เขียนคำศัพท์นะคะ Then number the pictures จากนั้นนะคะ ให้เรานะคะนำตัวเลขไปใส่ที่ช่องสี่เหลี่ยมในภาพนั่นเองนะคะ เรามาดูในส่วนของ number one นะคะ ข้อที่ หนึ่ง เขายกตัวอย่างมาว่า this is the hottest season นะคะ เป็นฤดูกาลที่ร้อนที่สุดเลยนะคะ ควรจะใช้ศัพท์คำว่าอะไรคะ summer ใช่ไหมคะ อ่า ฤดูร้อนนะคะ เราก็ดูภาพว่า เอ๊ะ ควรจะเป็นภาพไหนที่จะใส่ number one นะคะ ในนี้เขาก็ใส่มาให้แล้วเป็นข้อ B นะคะ ก็ใส่ number one ใส่เลขหนึ่งไปเป็น summer นะคะ ในส่วนตั้งแต่ number two ไปจนถึง number six นักเรียนก็ลองทำด้วยตนเองนะคะ อย่าลืมนะคะ ใส่คำศัพท์ก่อนนะคะ แล้วก็มาหา ภาพนะว่าเราจะใส่เลขไหนไปนะคะ อ่า โอเค next นักเรียนเปิดไปที่หน้า สิบเอ็ด นะคะ Open your book on page eleven นะคะ and look at number one นะคะ เขาให้ look at Lisa's diary นะคะ ให้ดู diary ของ Lisa นะคะ Then read and circle the correct words นะคะ ให้อ่านนะคะ แล้วก็วงกลมคำที่ถูกต้องนะคะ correct words นะคะ ย้ำว่าถูกต้องนะคะ อ่ะคำที่เขายกตัวอย่างมา เขาบอกว่า this is Lisa's spring or summer ก็คือสองอันนี้นะคะ ตัวหนาเขาให้เราเลือกใช่ไหมคะ diary เราก็ดูค่ะว่าเขาให้อะไรมานะคะ ในช่วงนี้เราก็วงมา เพราะว่าเขาบอกว่า spring ใช่ไหมคะ เราก็วงไปเลยนะ เราก็เนี่ยค่ะดูบทความดูสิ่งที่เขาให้มา แล้วก็ดูตารางในการประกอบในการทำมานะคะ อ่า number one ผ่านนะคะ and the last one ค่ะ number two นะ look at activity ให้ดูกิจกรรมด้านบนนะคะ activity one นะ answer the questions นะคะ แล้วก็ให้มาตอบคำถามนะคะ ก็คือ number one เนี่ยเขาถามว่า what was the weather like on Monday นะ Monday วันอะไรคะ วันจันทร์เขาถามว่าสภาพอากาศในวันจันทร์เนี่ยเป็นยังไงบ้าง เราก็ตอบว่าอะไรคะ It was sunny and cold on Monday เราเอา on Monday มา on Monday มาตอบด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้วิธีการตอบครูก็ได้สอนไปแล้วเบื้องต้นเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่าคำตอบเขามีมาให้ในตารางอยู่แล้ว ฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำก็คือเช็คคำตอบในตารางแล้วก็นำมาเขียนให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ถูกต้องนะคะ ค่ะ และสุดท้ายค่ะของท้ายที่สุดนะคะ Open your book on page eighty-four นะคะ เปิดหนังสือไปที่หน้า แปดสิบสี่ นะคะ นักเรียนจะเห็นนะคะ seasons and weather นะคะ มีภาพมาให้นะคะ แล้วก็มีเส้นมาให้เราเขียน ก็คือให้เรานะคะ write the words นะคะ เขียนคำศัพท์นะคะ under the pictures นะคะ ใต้ภาพนั่นเองนะคะ อ่า นักเรียนตัวอย่างเขามีมาให้แล้ว อันนี้นะคะ ภาพแรกนะ เป็น autumn นะคะ เราก็เขียนคำศัพท์คำว่า autumn ไป โอเคไหมคะ understand นะคะ I hope you all understand about this นะคะ ครูหวังว่าพวกเราจะเข้าใจในสิ่งที่ครูได้สอนนะคะ ได้อธิบายไปแล้วบ้างนะคะ ในส่วนของช่องทางการติดต่อนะคะ ครูก็คิดว่าพวกเราทุกคนนะคะ มี Facebook อยู่แล้วนะคะ พวกเราก็สามารถพิมพ์นะคะ ไปที่ช่องค้นหานะ แล้วก็พิมพ์ไป คำว่า Easy English with Kru Jee นะคะ Again please นะคะ Easy English with Kru Jee นะคะ จากนั้นนะคะนักเรียนก็สามารถนะคะกลับมาดูความรู้นะคะกลับมาทบทวนความรู้ได้ เพราะว่าครูจะนำ PowerPoint ที่ครูได้สอนเราในวันนี้นะคะ ใส่ลงไปในเพจนะคะ ครูจะแปลงไฟล์เป็นรูปภาพเพื่อให้เราได้สะดวกนะคะในการเข้าไปดูเข้าไปศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ และหากนักเรียนนะคะมีข้อสงสัยประการใดนะคะ สามารถถามครูมาได้เลยนะคะในเพจนะคะ หรือใครมี Facebook ส่วนตัว หรือมี ไลน์ ส่วนตัวนะคะ สามารถสอบถามครูมาได้ตลอดเลยนะคะ หากครูสะดวกตอนไหน ครูก็จะรีบตอบเราเลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะคะที่ดูจนจบคลิปเลยนะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ขออภัยไว้ด้วยณที่นี้นะคะ ค่ะ แล้วก็คาบนี้นะคะ เป็นคาบแรกเนาะ ครูก็อยากจะให้เราตั้งใจทำงาน ตั้งใจเรียนในสิ่งที่ครูพยายามจะให้เรานะคะ ในการทบทวนเนื้อหาเพื่อที่จะปูทางไปสู่ Unit หนึ่งนะคะ หรือบทเรียนที่หนึ่งเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ครูก็ขอขอบคุณพวกเราทุกคนมากค่ะ โอเค thank you, see you next time, bye.